วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพงษ์เทพ เพชรโสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมต้อนรับนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะ เพื่อลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์แยกกักรักษาในสถานประกอบกิจการ หรือ เอฟ เอ ไอ ในพื้นที่เฉพาะของบริษัท นิสสัน มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด ตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงานร่วมตรวจเยี่ยม พร้อมนี้กระทรวงแรงงานได้ริเริ่มโครงการ Factory Sandbox โดยใช้แนวคิดในการจัดการโครงสร้างและกระบวนการในลักษณะเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่แรงงาน และสร้างความเชื่อมั่นในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจจากภาคการผลิตแก่นักลงทุนในสถานประกอบกิจการ ภาคการผลิตส่งออกขนาดใหญ่ โดยบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงอุตสาหกรรม